รู้ไหมครับว่าโรคคันเรื้อรังโรคสะเก็ดเงินเกิดขึ้นมาได้อย่างไรผมจะเล่าให้ท่านฟังครับโรคนี้เกิดจากเรามีภาวะไขมันสูงเป็นเวลานานติดต่อกันเลือดค่อนข้างจางและก็เลือดค่อนข้างจางเป็นเวลานานติดต่อกันนะครับ การที่เรามีภาวะไขมันในเลือดค่อนข้างสูงหรือสูงเลือดจางหรือค่อนออกไปทางจางนะครับมันจะทำให้ภูมิในร่างกายของเราเริ่มทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมาโดยปกติภูมิในร่างกายของเรานั้นนะครับ จะทำหน้าที่ในการจับเชื้อโรคและก็ทำลายสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายของเราเมื่อเกิดภาวะภูมิเพี้ยนหรือเกิดภาวะเสียสมดุลหรือมีแนวโน้มที่เป็นโรครูมาตอยด์พุ่มพวงเกิดขึ้นมานะครับ ตัวภูมิในร่างกายของเราก็จะเริ่มทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของเราเองขึ้นมานะครับรวมถึงตัวผิวหนังของเรานะครับก็จะเกิดการอักเสบขึ้นมาก็เลยทำให้เรานั้นนะครับเกิดเป็นผื่นคันทั่วร่างกายขึ้นมาโดยที่เราไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับตัวแปรสำคัญที่จะทำให้โรคกำเริบขึ้นมากๆขึ้นก็คือเรื่องของอาหารแสลงอาหารแสลงเช่นปลาร้าปลาเจ้าผักดองหน่อไม้ผลไม้ดองอาหารที่ขึ้นในไข่พวกเห็ดเป็นต้นนะครับ แล้วก็การที่เราได้รับเชื้อโรคเข้าไป ก็คือจากเชื้อไวรัสแบคทีเรียเข้าไปนะมันก็กระตุ้นภูมิในร่างกายของเรานั้นทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้ผิวหนังของเราอักเสบขึ้นมาเกิดเป็นโรคสะเก็ดเงินโรคคันเรื้อรังขึ้นมานะครับ